สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญตามล่าผักค่ะ ตะเวนหาผัก เครือแรกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเครือ <laughs> ได้มาสามยอดค่ะ ก็แสดงว่าข้างบนน่ะมันขึ้นยาวแล้ว ยายเพ็ญจะขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนเขาเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
อืม รถก็วิ่งจังเลย ให้ฝนมันตก แล้วก็ให้ยอดมัน ถอดขึ้นมามากกว่านี้ เก็บแป๊บเดียวแป๊บเดียวเต็มกำมือ อันนี้มันยังเล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่อีเพนจะเก็บกินเลยค่ะ อืม อืม หญ้าหวานค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นหญ้าหวานค่ะ กำลังเล็กอยู่ค่ะ หลายต้นอยู่ค่ะ ช่วงนี้ พักนี้ ตรงนี้ เยอะอยู่ค่ะ ถอยหลังมา โอ้ย เพิ่งจะโผล่ออกมาจากดิน อืม ผักตั๊กแตน ตั๊กแตนตำข้าว ตัวมันยาวๆ ตามันโตโต โอ้โห ยอด มันเพิ่งจะถอดออกมาจากดินนะ มันก็เลย เลยใบมันยังกอดกันอยู่เลยค่ะ เฮ้ย รถวิ่งไปวิ่งมา เขาคงจะสงสัยว่ายายเพ็ญทำอะไร เนี่ยยอดออกมาจากดินอยู่เลยค่ะ เอ้ย โผล่ขึ้นมายังกระดอกกระเจียวเลยค่ะ อืม ดูสิคะ อืม กำลังงาม ผักอันนี้ยายเพ็ญกินไม่เคยเบื่อเลย ยิ่งกินยิ่งอร่อย ยิ่งกินยิ่งชอบ เก็บไว้ เอาไปฝากเขาถ้ามันเยอะ มันจะพอฝากไหมเนี่ย <laughs> อืม ดูกอนี้สิครับเพื่อนๆ อวบๆเลยค่ะ อืม อุ้ย ต้นมันไม่แข็งแรง บางต้นมัน อุตส่าห์ระวังระวังเลยนะ อืม กำลังอ่อนอวบๆ อืม อืม หญ้าหวาน อันนี้หญ้าหวานยอดหนึ่ง อันนี้เก็บได้ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่เก็บได้เก็บเลย อืม อืม อุ้ยกำลังถอดยอดค่ะ เยอะค่ะ ป่านี้ดู ดูต้นนี้สิคะเพื่อนๆนี่ ดอก ยอดอวบๆอืม อืมเดี๋ยวฉันว่าอืม อืม อืม ไม่เก็บก็ไม่ได้ค่ะ
ผักตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆ ยอดแรกรอบแรกโผล่มาจากดินเลยค่ะ อ่อนๆกรอบๆงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ ฟรีค่ะ เก็บมาเผื่อเพื่อนๆด้วยค่ะ งามมากเลยค่ะ อร่อยมากๆ ผักของโปรดเลยค่ะ ผักนี้ ของโปรดยายเพ็ญเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยชอบจังเลยผักนี้ เออชอบ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆค่ะ